จาก wonderkid ที่ทั้งโลกจับตามอง สู่ผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกาย จนสุดท้ายครับ หลุดพ้นในคดีกลับมาเป็นนักเตะที่อนาคตไม่มีความแน่นอนในปัจจุบันนี้ บุคคลที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยคงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากชายหนุ่มที่มีนามว่าเมสันกรีนวูดหลังจากคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวอย่างแฮร์เรียต ล็อบสันได้จบลงไปครับเหล่าเรดอาร์มี่หลายคนได้เกิดข้อสงสัยที่ว่า ถ้ากลายเป็นคนบริสุทธิ์แบบนี้แล้ว อนาคตของน้องไม้เขียวจะเป็นอย่างไรต่อไปในซีซั่นหน้า บางคนก็มองว่า เฮ้ย ก็คนมันไม่ได้ผิดแล้วอะปีหน้าก็ต้องกลับมาเล่นให้แมนยูได้แล้วสิวะ บางคนก็คิดว่าปล่อยยืมไปเรียกความมั่นใจก่อน แล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่กับทีมชุดใหญ่ ก็อย่างว่าแหละครับ ต่างคนต่างมุมมองประเทศแห่งประชาธิปไตยครับ แต่นั่นมันเป็นแค่ความคิดเห็นของแฟนบอลเท่านั้น แล้วสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับกรีนวูดณตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วบ้าง มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยววันนี้ขอบสนาม INSIDE จะนำมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าเราจำกันได้ครับ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเมสันกรีนวูด wonderkid ฝีเท้าดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญกับดราม่าอย่างหนักครับ หลังถูกอดีตแฟนสาวอย่างแฮร์เรียต ล็อบสัน แฉว่าถูกนักเตะดาวรุ่งรายนี้กระทำการข่มขืนทำร้ายร่างกาย โดยมีการโพสต์คลิปเสียงครับ และก็ภาพบาดแผลที่เธอถูกกรีนวูดกระทำผ่านโซเชียลมีเดียส่งผลให้ทัพปีศาจแดงประกาศแบนเจ้าหนูรายนี้ชั่วคราว จนกว่าคดีจะได้รับการพิสูจน์ นอกจากนั้นครับเจ้าตัวยังได้รับบทลงโทษที่ไม่ใช่เรื่องคดีอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการถูกตัดขาดจากโลกฟุตบอล ไม่ได้กลับมาซ้อมกับทีมหรือลงสนามอีกเลย สปอนเซอร์ต่างๆของเจ้าตัวก็พากันแห่ถอนตัวไปหมด รวมถึงเกมฟุตบอลต่างๆครับก็ต่างลบชื่อเขาออกทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าตัดออกจากสารระบบทั้งหมดเลยทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้มีข่าวดีให้เมสันกรีนวูดได้ชื่นใจ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองแมนเชสเตอร์ได้ออกแถลงการว่ากรีนวูดหลุดพ้นจากข้อกล่าวหากระทำความผิดทุกข้อกล่าวหาแล้ว และเข้าใจว่าจะไม่มีการดำเนินคดีหลังจากมีการตัดสินใจอย่างรอบคอบแล้วเรียบร้อย ซึ่งหลังจากนั้นครับก็ไม่ค่อยได้มีข่าวที่ชัดเจนจากทางสโมสรเกี่ยวกับความคืบหน้าของเมสันกรีนวูดมากเท่าไหร่ เนื่องจากณตอนนั้นครับยังอยู่ในช่วงซีซั่นกำลังเปิด ทีมกำลังขับเคี่ยวโฟกัสไปกับการลุ้นแชมป์บอลถ้วย และการคว้า top four อยู่ แต่หลังจากปิดซีซั่นได้ไม่นานครับ สิบหก มิถุนายนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำเอาแฟนผีทั่วโลกต้องแตกตื่นเมื่อทัพปีศาจแดงมีการส่งรายชื่อนักเตะที่มีสัญญากับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ให้กับทางพรีเมียร์ลีก โดยหนึ่งในนั้นครับดันมีชื่อของเมสันกรีนวูดออกมา หลังจากนั้นก็มีกระแสข่าวของเจ้าหนูไม้เขียวออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพหลุดที่กรีนวูดได้เริ่มกลับมาฝึกซ้อมเรียกความฟิตเพื่อรักษาสภาพร่างกายและสภาพจิตใจให้ดีขึ้นอีกครั้งณศูนย์กีฬาสาธารณะแห่งหนึ่งครับพร้อมกับโค้ชส่วนตัวด้วยค่าจ้างราวๆแปดสิบห้าปอนด์ต่อชั่วโมงหรือราวๆชั่วโมงละ สามพันแปดร้อย บาทครับภาพนี้เป็นภาพหลุดจากเดอะซันครับสื่อเบอร์หนึ่งของข่าว gossip ในประเทศอังกฤษที่ได้ออกมาเปิดเผยโดยมีการยืนยันจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวของเทเลกราฟอีกคนด้วยนะครับที่ได้ระบุว่าการกลับมาซ้อมแยกของกรีนวูดครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสโมสรต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่แน่นอนครับว่ายังไม่มีการตัดสินใจจากสโมสรณเวลานี้ว่าจะปลดแบนหรือไม่จะนำเขากลับมาสู่กระบวนการฝึกซ้อมและลงเล่นกับสโมสรตามปกติหรือเปล่าโดยเจมส์ดักเกอร์ทิ้งท้ายในเนื้อหาข่าวไว้อย่างนี้ครับยูไนเต็ดอาจจะเจอกระแสต่อต้านจากบางกลุ่มหากนำกรีนวูดกลับมาทันทีเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับมันค่อนข้างละเอียดอ่อนพอสมควรดังนั้นสโมสรจึงต้องพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่สุดก่อนจะตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายถึงแม้ว่าณตอนนี้ครับทัพปีศาจแดงอาจจะยังไม่สามารถนำเมสันกรีนวูดกลับมาสู่ทีมได้อีกครั้งแต่ก็มีข่าวดีจากซามูเอลลักเฮิร์ตผู้สื่อข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อข่าวประจำท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์ให้แฟนผีที่ยังคงความศรัทธาในความเก่งกาจของกรีนวูดได้ชื่นใจครับจากการรายงานว่าเอริกเทนฮากครับได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ขายกรีนวูดออกจากทีมแต่เลือกที่จะปล่อยยืมตัวในฤดูกาลถัดไปครับทันใดนั้นครับเมื่อหลายสโมสรได้เห็นกรีนวูดกลับมาอยู่ในวัฏจักรของโลกฟุตบอลอีกครั้งก็ต่างพากันให้ความสนใจและก็พร้อมจะจับจองเพชฌฆาตดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นสโมสรในตุรกีลาลิก้าสเปนซีเรียอาอิตาลีซึ่งมีการกล่าวกันนะครับว่ายูไนเต็ดได้ติดต่อไปกับยูเวนตุสเอซีมิลานอินเตอร์มิลานและทีมอื่นๆของอิตาลีเกี่ยวกับการย้ายทีมที่อาจจะเกิดขึ้นจากการรายงานของ Daily Mail ครับนอกจากนั้นล่าสุดเดอะซันนะครับได้รายงานเพิ่มเติมว่าอดีตนายใหญ่ของกรีนวูดอย่างโชเซ่มูรินโญ่กุนซือคนปัจจุบันของโรม่าเนี่ยได้ติดต่อไปที่เมสันกรีนวูดโดยตรงแล้วเรียบร้อยครับเพื่อเสนอโอกาสให้เจ้าตัวเนี่ยได้มาเล่นให้กับโรม่าในฤดูกาลหน้าโดยมีพี่ใหญ่อย่างคริส สมอลลิงคอยให้ความช่วยเหลือและจะเป็นข้อเสนอแบบยืมตัวเท่านั้นครับแต่ทว่าการติดต่อกันระหว่างมูรินโญ่และกรีนวูดก็ยังไม่มีอะไรยืนยันนะครับว่ามันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะเกิดขึ้นจริงในตลาดซัมเมอร์นี้และการตัดสินใจอนาคตของกรีนวูดระหว่างเจ้าตัวกับสโมสรเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับตามการรายงานข่าวของไซมอนโจนผู้สื่อข่าวของ Daily Mail คราวนี้ครับสุดท้ายเรามาดูความเคลื่อนไหวของเหล่าเรดอาร์มี่ในโซเชียลกันบ้างครับว่าณตอนนี้เขามีความคิดเห็นอย่างไรหลังเมสันวูดมีกระแสข่าวว่าฤดูกาลนี้จะถูกปล่อยยืมตัวมาที่คนแรกครับกิลเลโมลาวิโลครับเขาบอกไว้แบบนี้ครับนี่เป็นข่าวดีนะสำหรับพ่อหนุ่มรายนี้โชเซ่รักเขาพวกเขารู้จักกันดีและคงจะดีถ้าเขากลับมาอยู่ใต้อำนาจของโชเซ่มูรินโญ่เป็นเวลาหนึ่งปีเชื่อเถอะว่าเขาจะช่วยให้โชเซ่กลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งคนต่อมาครับเปาฮาลีครับไม่ ผมไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน ผมคิดว่าเราต้องการเขาที่ยูไนเต็ดในกรณีที่เราไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อศูนย์หน้าในตลาดซัมเมอร์นี้ คนต่อไปครับทาริโบริโต้ครับแมนยูไนเต็ดไม่เด็ดขาดกับนักเตะคนนี้สักที พวกเขาไม่รู้ว่าจะรักษาสถานการณ์ของเขาในสนามฟุตบอลหรือสังคมดี เด็กคนนี้เปรียบเหมือนสัตว์ร้ายในสนาม ซึ่งเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคน เขาสมควรจะใส่เสื้อยูไนเต็ดอีกครั้งจำเป็นต้องให้เขากลับมา คนสุดท้ายครับอาซิมอาเมดครับทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องยอมรับมันเป็นเส้นทางชีวิตสำหรับกรีนวูดและเป็นข่าวดีสำหรับยูไนเต็ดเช่นกันเมสันต้องการการลงเล่นที่สม่ำเสมอกับผู้จัดการทีมที่พร้อมจะ support เขาโชเซ่มูรินโญ่ทำได้ดีมากในจุดนี้นี่คือเรื่องดีสำหรับเราทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นจากแฟนบอลต่างประเทศเท่านั้นครับผมอยากรู้มากเลยครับว่าความคิดเห็นของแฟนบอลขอบสนามเนี่ยจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าหนูไม้เขียวเมสันกรีนวูดอยากให้ปีหน้าเขากลับมาลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยไหมหรืออยากให้ยูไนเต็ดปล่อยยืมตัวไปก่อนสักปีและสโมสรที่เพื่อนๆมองว่าควรจะปล่อยไปเนี่ยเป็นทีมไหนดีครับลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับท้ายที่สุดนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของอดีต wonderkid รายนี้จะเป็นอย่างไรเชื่อว่าอีกไม่นานเราทุกคนจะได้รู้ไปพร้อมกันแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานขอบสนามกันด้วยนะจ๊ะ